ก็เลยช่วงนี้เหมือนแบบ ห่างๆจากช่องไปนิดนึง แต่วันเนี้ยพอดีเราทำส้มตำกินค่ะ แต่เลยมา ไหนๆก็ทำแล้วก็เลยเออเอาลงคลิปซะหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หน้าตาเป็นยังไง นี่เลยค่ะ ส้มตำของเต๋า ก็ต้องขออนุญาตใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่ามันแสบมือ ส้มตำกับ หมูสามชั้น ก็ว่าจะไม่กินข้าวค่ะ ว่าจะเน้นแต่ส้มตำอย่างเดียวค่ะ วันนี้เพราะว่า แล้วก็ผักก็เป็นผักที่หาง่ายที่สุดก็คือ นี่ค่ะอะอะไรนะ ผักกาด ผักก็เป็นผักที่หาง่ายที่สุดที่นี่ก็คือผักกาดขาวเนี่ยแหละค่ะ หาง่ายที่สุดของเตาละ แล้วก็กินง่ายสุด พอดีเตามีเก็บไว้ในตู้เย็นก็เลยเอามา เอามา เอามากินร่วมกับส้มตำค่ะ อันนี้ก็คือส้มตำของเตานะคะ เดี๋ยวมากินกันค่ะ อู้วันนี้ก็จะได้กิน <laughs> ปรับกล้องไปปรับกล้องมาจนโอ้ย อาหารจะดูไม่น่ากินละ แห้งหมดละนี่ค่ะ มืดไปนิดนึง ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้เต่าก็ เหมือนเหนื่อยๆเพลียๆ <laughs> กับการเดินทางแล้วก็ พอมาทำคลิปแล้วก็ไม่ค่อยจะขยันทำแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> มันอาจจะแบบ เต็มที่แล้วอ่ะ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเต็มที่ค่ะ ที่บอกว่าเต็มที่นี่คือขี้เกียจ วันนี้ก็เลยจะมากินส้มตำ พอดีเราจะกินส้มตำก็แบบ มันจะเจ็บคอเหมือนจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันบอกไม่ถูกอาการ แต่จริงๆเขาบอกว่าเจ็บคอก็ไม่ให้กินของเผ็ด แต่ก็เลยไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่วันนี้ก็ แต่ว่าเป็นส้มตำหน้าตาแซ่บๆหน่อย มันจะกินกับอะไรก็เลย ซื้อหมูสามชั้นพอดีต่อไปเจอที่เอเชียมาร์เก็ตค่ะ เป็นหมูสามชั้นเนาะ ชิ้นหนึ่งก็ตกประมาณ ชิ้นหนึ่งประมาณสามร้อยบาทค่ะ ชิ้นนิดเดียวเองค่ะ ประมาณสัก น่าจะสองขีดได้ ไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็น <laughs> โอ้ยสายตาก็แย่ค่ะช่วงนี้ ขออนุญาตใส่ถุงมือเพราะว่าขี้เกียจร้อนมือค่ะ กินเคยกิน แล้วร้อนมือ นี่ค่ะ กลับมาจากเมืองไทยก็ พักหนึ่งอาทิตย์ก็ยังไม่ได้เริ่มทำงานอะไรพอ เพราะว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่มไม่เริ่มนอนปกติแล้วค่ะนอนมากกว่าเดิมอีกตอนนี้ <laughs> นอนเยอะหลายชั่วโมง นอนเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก อร่อย พอมาเริ่มเข้าที่เข้าทางเราก็เริ่ม ช่วงนี้เราก็เริ่ม เรากับคุณชายก็เริ่มทำบ้านกันแล้วค่ะเริ่มสร้างบ้านกันต่อ บ้านมันเหลืออีกประมาณ เยอะค่ะเหลืออีกประมาณน่าจะ น่าจะหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเหลือเยอะบ้านอ่ะคือชั้นบนยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ น่าจะหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะว่ามันเสร็จแค่ห้องนอนห้องห้องห้องนอนของเราข้างล่างห้องเดียวอ่ะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยบ้าน หาผักอะไรไม่ได้เลยที่นั่น แต่เป็นคนกินผักไม่เก่งด้วยไง ก็เลยมีผักแค่เนี้ย นี่ก็ พอห้องนอนเราเสร็จใช่ไหมก็เอารถบ้านเข้าที่เข้าซองเก็บไปแล้ว เราก็กลับมานอนห้องนอนกัน เอารถบ้านเข้าที่เข้าซอง ก็ เดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มก่อทำใส่ ฝา อ่าใส่ฝ้าเพดานกับ อ่าผนังตัวรอบในในบ้านในห้องรับแขกค่ะ อีกสักพักเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ทำมันสองคนนั่นแหละเพราะคงไม่ได้ จ้างใครมาทำ ไปใช้เงินเยอะๆแล้ว <laughs> กลับมาทำงานบ้านต่อ <laughs> กลับมาทำก่อสร้างต่อค่ะ <laughs> ไปเที่ยวไปเมืองไทยไปพักผ่อนเยี่ยมแม่ก็ใช้เงินไปเยอะ <laughs> วันนี้เลยกลับมา <laughs> ทำก่อสร้างกันใหม่ บ้านตัวเองค่ะ ส่วนมากคนที่เนี่ยเขาก็ ทำกันเองค่ะบ้านอ่ะสร้างกันเอง ถ้าเขามีเวลานะคะ แต่ถ้าเขาไม่มีเวลาเขามีตังค์เขาก็จ้างคนอื่นทำ ไอ้ส่วนใหญ่ๆอ่ะ ที่เป็นตัวประกอบของบ้านตัวใหญ่ๆเลยเราก็ต้องจ้างเขาทำค่ะเราทำเอง ไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือใหญ่ๆค่ะ แต่ไอ้ส่วนเล็กๆอย่างเงี้ยทำฝาบ้านทำหลังอ่าใส่เพดานเพดานบ้านอะไรเงี้ยทำได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่มันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นี่ค่ะลองดูนะ กินคนเดียวก็เหงา กินคนเดียวไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ก็ต้องกินค่ะ <laughs> เรากินเพื่ออยู่แล้ว อร่อยมากอะ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา มีอาการ เหมือนเจ็บคอแล้วก็ อ่า เหมือนจะเป็นไข้ค่ะ นึกว่าตัวเองโดนแล้ว <laughs> รู้ใช่ไหมคะเรื่องโรคระบาด ที่กำลังระบาดตอนนี้นึกว่าตัวเองเป็นแล้วตกใจหมดเลย <laughs> น้ำมูกก็ยังมีอยู่เลยอ่ะนึกว่าตัวเองโดนแล้ว นี่ค่ะลองดู นึกว่าตัวเองโดนแล้วเป็นทั้งน้ำมูกเจ็บคอแต่ว่าไม่มีไข้แต่ว่าที่คอเนี่ยมันคันมากไงคือว่าอ๋อไม่รอดแล้วมั้งคราวเนี้ย <laughs> แล้วก็เลยกินยาเนาะกินยาดักไว้ก่อน กินโหกินน้ำลงน้ำร้อนกินสารพัดเลยค่ะกินดักหมดอ่ะเพราะว่ากลัวเนาะ เสร็จแล้ว เออพอผ่านมาก็ยังไม่มีอาการอะไรก็เลยคิดไม่ใช่ละ น่าจะเป็นแพ้อากาศเพราะว่าตอนนี้อากาศบ้านเต๋าอ่ะกำลังเปลี่ยนแปลงค่ะ อากาศมันกำลังจะเข้าหน้าหนาวค่ะมันก็เลยแบบมีอาการแบบ เหมือนแพ้อากาศค่ะ สรุปก็คือไม่เป็นเนาะ <laughs> ถ้าเป็นนะคะก็ลำบากค่ะเพราะว่า ไหนคุณชายต้องออกไปทำงานเนาะ แต่งานคุณชายก็ถ้าเขาป่วยเขาก็ ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะเขารับเป็นเงินเดือนเนาะ ที่อเมริกาเนี่ย งานเขาจะมีรับเป็นเงินเดือนแล้วก็รับเป็นวันนะคะเป็นวีคอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นอะ ของผู้ชายโชคดีตรงงานเป็นเงินเดือนเลย ป่วยหรืออะไรก็ยังโอเคหน่อย ไม่ใช่ปัญหา ป่วยหรืออะไรก็ลางานได้นะคะ ที่นี่ อีกอย่างโชคดีคุณชายแก เอ่อ เจ้านาย ก็รักด้วยอะ ถ้าเจ้านายไม่รักก็แย่เหมือนกันอะ <laughs> ทำงานที่นี่ มีเจ้านายคุ้มครองก็ดีนะคะ บอกให้ ก็คล้ายๆกันในเมืองไทยแหละ มันก็มีบ้างเนาะ เจ้านายรักก็เพราะว่า เวลาเขาเขาใช้แกทำงานอะไรแกก็ทำให้ค่ะ ทำให้หมด ไม่ปฏิเสธแล้วอีกอย่างเนาะ ที่ ที่เนี่ย เจ้านายกับลูกน้องเขาทำตัวไม่เหมือนแบ่งชนชั้นอะเฮ้ยทำตัวเท่าๆกันอะ บางทีเราก็งงเหมือนกันคุยกับเจ้านายแบบ อืม คุยแบบอย่างก็คุยกับเพื่อนอะ ส่งข้อความหากันอะไรเงี้ยเหมือนตเหมือนคุยกับเพื่อนเราก็เอออยู่คุยกับเพื่อนอยู่เปล่าคุยกับเจ้านายโอ้ยตายละ คุยเหมือนแบบชอบอะตรงที่ที่เขาแบบว่าไม่แบ่งชนชั้นกันอะชอบมากๆเลยตรงเนี้ย เจ้านายกับลูกน้อง คือเขาก็ต่างระดับต่างซีกันเลยนะต่างต่างขั้นกันเลยอะ แต่เขาคุยกันเหมือนเพื่อนๆเนี่ยเวลาทำงานด้วยกันอะไรเขาติกันได้นะเขาชมกันได้นะคะ ที่เนี่ย เขาไม่มีมานั่ง เอ่อมึงเป็นลูกน้องอะไรเงี้ยอยู่เป็นลูกน้องฉันเป็นเจ้านาย เขาไม่มีมานั่งแบบว่าอยู่เป็นลูกน้องฉันเป็นเจ้านายอยู่จะมาติฉันไม่ได้ไม่มีนะคะที่เนี่ยติกันได้ค่ะ บอกกันได้ อร่อย อร่อยแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มเร็วมากเป็นคนกินไม่เก่งค่ะ เลยไม่ค่อยทำคลิปกินเท่าไหร่เพราะว่า เป็นคนไม่ใช่สายกินนะคะ นานๆก็จะมีโผล่คลิปกินมาที วันนี้บอกตรงๆเลยว่ามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยสะใจตรงที่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเราเจ็บคอด้วยเนาะ แต่ว่าสีออกมาแดงๆเพราะว่าพริก พริกนี่พริกมันแดงแล้วก็ มะเขือตรงมะเขือเทศอะไรพวกนี้ด้วยมันช่วยทำให้สีออกแดงขึ้น แล้วก็น้ำปลาร้าอีกค่ะ กลับมานอนที่ห้องแล้วก็นอนสบายขึ้นค่ะไม่ต้องไปกังวลมาก นอนในรถบ้านอะเวลาแอร์มันปรับ สตาร์ทขึ้นใหม่อะมันก็จะเสียงดังมากค่ะ มันก็จะทำให้เราตื่นเป็นบางครั้ง แต่เวลานอนในบ้านเนี่ยไอ้คอมเพรสเซอร์มันอยู่นอกนอกบ้านนะคะเนาะพอเวลามันสตาร์ทอะเราก็ไม่ได้ยินค่ะ นอนเงียบอยู่ในบ้าน นอนต่างกันเยอะค่ะ ถามว่านอนในรถบ้านสบายไหมสบายมากค่ะ นอนในบ้านยิ่งสบายใหญ่เลยค่ะ <laughs> ตรงที่ไม่มีเสียงดังมาปลุกค่ะ <laughs> จริงๆ นอนในรถบ้านมาตั้งแต่เดือนกุมภา จนถึงสิงหาค่ะ ก็พอดีเราเดินทางไปเมืองไทยด้วยก็เลยเออช่วงสิงหาเราก็ไม่ได้นอน ก็เนี่ยค่ะ ก็จนป่านเนี้ยก็เลย พอเราพอบ้านเราเสร็จข้างชั้นห้องนอนเราเสร็จเราก็เลยได้โอกาสเข้ากลับมานอนห้องนอน รถบ้านก็เลยได้โอกาสเก็บ เราเก็บรถบ้านไปก็จริงค่ะ แต่ว่าเราก็ยังเสียบไว้เสียบไฟไว้ค่ะ เพราะว่า ถึงเราจะไม่นอนรถบ้านแต่เราก็ยังต้องเสียบ ไฟไว้นะคะ เพราะว่า เรามีตู้เย็น ที่ยังต้องใช้งานอยู่ในรถบ้านค่ะ นิ้วชี้เนี่ย <laughs> มันก็ยังใช้งานไม่ได้ค่ะ ตั้งแต่ผ่าตัดที่คอมานะคะ เป็นเส้นประสาทเนาะเป็นเส้นกระดูกทับเส้นประสาท นิ้วชี้ก็เลยยังต้อง ใช้ชี้อย่างเงี้ย เพราะว่าต้องปลายประสาทอย่างเงี้ย มันจะ เวลาเราโดนมันมันจะโดนเหมือนเข็มค่ะ แต่ก็ กลับไปเมืองไทยครั้งที่แล้วเนี่ย ให้เพื่อนน่ะนวดให้ดีขึ้นมาตั้งเยอะเลยค่ะ แต่ก็ยังใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ ยัง ขอแค่ไม่ต้อง ขอแค่ไม่ต้องโดนตัดก็โอเคแล้วค่ะนะ อิ่มค่ะ กินไม่เก่งอะเต๋าอะ จริงนะ เห็นเขาทำคลิปกินกันเขากินกันได้เยอะแยะเยอะแยะแต่เต๋าก็กินไม่เก่งเราจะกินได้นิดๆหน่อยๆนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเต๋ากินตั้งเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่สายกินด้วย แต่ก็นี่ก็กินได้เยอะแล้วค่ะ เริ่มรู้สึกอิ่มแล้วค่ะ เขาบอกว่าอร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ ของเต๋าเป็นอ่าเอาหมูมา ต้มสักพักแล้วก็เอาไปหั่นหั่นแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องอบอะค่ะ เครื่องอบ air fryer ค่ะ แล้วก็เอาออกมามันก็จะแห้งๆหน่อยๆกำลังกินเลยค่ะกรุบๆนิดนึง ค่ะ ก็ หมดแล้วเหลือแต่ มะเขือเทศ ใส่ประดับไปอย่างนั้นแหละค่ะแต่ไม่ค่อยกินมะเขือเทศค่ะ เขาบอกว่า ถ้าใครอยากลดความอ้วนก็ไม่ต้องกินข้าวใช่ไหมคะไม่ต้องกินแป้งแต่ต่อก็ไม่แน่ใจว่ากินหมูสามชั้นกับส้มตำเนี่ยจะช่วยได้ไหม <laughs> ก็ถามเพื่อนมาแล้วอะว่าสรุปว่ากินยังไงดีเขาบอกกินได้หมดแหละขอให้เป็นเนื้อสัตว์กับผักแค่นั้นเอง แต่อย่าเน้นแป้งอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคนั้นฉันเอาหมูหมูสามชั้นแล้วกันเนาะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เต๋าแลนดี้และสกูบี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ้ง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 ให้เต๋าและแลนดี้และสกูบี้ด้วยนะคะ ไม่รู้สกูบี้เป็นไหน ยังไม่เห็นหน้าเลยอะสกูบี้ กุ๊บ สกูบี้ แน่สกูบี้มาแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเห็นไหมครับสกูบี้เฮมองแต่อาหาร <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs>